น้องวิรินกับทุเรียนหวานฉ่ำ เวียร์ ศุกลวัฒน์คุณพ่อลูกหนึ่ง กำลังชื่นมื่นกับผลผลิตทุเรียนในสวนคณารศที่ปีนี้ออกผลงามอย่างน่าประทับใจทั้งขนาด น้ำหนัก และเนื้อที่ได้สีเหลืองทองสวยงาม ภาพบรรยากาศความร่มรื่นและความอุดมสมบูรณ์ของสวนทุเรียนถูกแชร์ ผ่านอินสตาแกรม V19 ทำให้แฟนๆ ต่างพากันชื่นชม และอิจฉาในความสวยงามของสวนและผลผลิต สวนทุเรียนคณารศผลผลิตอุดมสมบูรณ์ ปีนี้สวนคณารศของเวียร์ดูจะงดงามเป็นพิเศษทุเรียนออกผลดกเต็มต้น ทั้งขนาดและน้ำหนักของผลดูน่ารับประทานสีเนื้อที่เป็นสีเหลืองทองสวยงามสะท้อนถึงความใส่ใจ และดูแลอย่างดีของเจ้าของสวนภาพถ่ายที่แชร์ผ่านอินสตาแกรมทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความอลังการของสวน และความอุดมสมบูรณ์ของผลผลิต บางมุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์ของสวนทุเรียนในปีนี้ อาจเป็นผลมาจากความรักและความใส่ใจของน้องวิริน ที่แวะไปเที่ยวสวนกับคุณพ่ออาจจะเป็นพลังงานบวกที่ส่งผลต่อต้นทุเรียนก็เป็นได้ น้องวิรินเที่ยวสวนทุเรียน นอกเหนือจากความงามของสวน และผลผลิตแล้วความน่ารักของ น้องวิรินทายาทตัวน้อยที่แวะไปเที่ยวสวนกับคุณพ่อก็เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆ ได้ไม่แพ้กันภาพ น้องวิริน ในสวนทุเรียนทำให้แฟนๆ ต่างพากันเอ็นดูความน่ารักสดใสของเธอความน่ารักของน้องวิริน ช่วยเพิ่มสีสันให้กับภาพบรรยากาศของสวนทุเรียนทำให้ภาพดูอบอุ่น และน่าประทับใจยิ่งขึ้น บางมุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่า น้องวิรินอาจจะเป็นเจ้าแม่ทุเรียน ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่สวนคณารศเพราะหลังจากที่น้องวิริน แวะไปเที่ยวสวนสวนก็ออกผลผลิตที่สวยงามและดกเต็มต้น สรุป ภาพความสุขของครอบครัวเวียร์และความงามของสวนทุเรียนคณารศทำให้แฟนๆ ต่างพากันชื่นชมและอิจฉาน้องวิริน ก็ได้สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟนๆ ด้วยความน่ารักสดใส ภาพบรรยากาศของสวนทุเรียนคณารศสะท้อนถึงความสุขความอบอุ่น และความรักของครอบครัว และเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจของครอบครัวเวียร์